สวัสดีค่ะ แผนกทันตกรรมพิเศษ คืนรอยยิ้มที่สดใส เสริมสร้างความมั่นใจให้กับคุณ วันนี้มิ้นมาพร้อมกับโปรโมชั่น หรือไขข้อสงสัยในเรื่องใดมาฟังกันเลยค่ะ เมื่อคุณพบเจอปัญหาฟันผุ ฟันแตก ฟันร้าว นอกจากการอุดฟันแล้วนั้น การรักษาที่ทันตแพทย์แนะนำนั่นก็คือ รักษารากฟัน ครอบฟัน และทำสะพานฟันค่ะ แล้วการรักษารากฟัน ครอบฟัน และทำสะพานฟันคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ
รากฟันเทียมเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เป็นแท่งไทเทเนียมขนาดเล็ก มีลักษณะคล้ายรากฟัน โดยรากฟันเทียมจะถูกฝังลงไปในกระดูกขากรรไกรที่เหมาะสม เพื่อทำหน้าที่สำหรับยึดฟันปลอม และรองรับแรงบดเคี้ยวจากฟันปลอมที่อยู่บนรากฟันเทียม ข้อดีของรากฟันเทียม ใช้งานได้ผลใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติ ไม่ต้องกรอเนื้อฟันข้างเคียงเพื่อยึดฟันปลอม และเพิ่มประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวค่ะ สะพานฟันครอบฟัน เป็นอุปกรณ์ทางทันตกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีลักษณะเหมือนฟันจริง เพื่อครอบลงบนฟันที่ได้รับความเสียหาย เช่น ฟันแตก ฟันหัก ฟันสึก ฟันบิ่น ฟันสั้น ฟันเหลือง ฟันรูปร่างไม่สมส่วน หรือมีรูปทรงไม่สวยงาม ให้สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนฟันตามธรรมชาติค่ะ
ลดปัญหาและความกังวลเหล่านั้นได้ด้วยทันตกรรมเฉพาะทาง แผนกทันตกรรมพิเศษ รับส่วนลดไปเลยมูลค่า หนึ่งพัน บาท ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด เฉพาะลูกค้าทันตกรรมเฉพาะทางเท่านั้นนะคะ